ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดในงวดวันที่9กันยายนพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผิดหวังนะครับเมื่อวานก็ให้ตัวเด่นไป3กับ2นะครับเมื่อวานก็ปังมากเลยนะครับก็เข้า31นะครับ37นะครับ8338นะครับสำหรับตัวเด่น3นะครับสำหรับ2ก็มา29นะครับสำหรับเด่น2นะครับ เมื่อวานก็เก็บเข้า3ตัวนะครับให้934นะครับออก938นะครับให้932นะครับออก938เมื่อวานก็ขาดแต้มเดียวนะครับเข้าเฉพาะชุด2ตัวนะครับสำหรับเม็ดเดียวเมื่อวานปังมากเลยเข้าทุกนอยนะครับในรอบ5โมงเข้าทุกนอยเลยนะครับตั้งแต่เฉพาะกิจปกติและก็ VIP นะครับก็ให้เด่นอยู่ที่3นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องของแอดมินคิมพารวยทุกท่านด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับเด่นๆก็จะรูด0นะครับอยู่ที่0กับ3นะครับสายวิ่งสายรูดรูด0กับ3นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่น0ก็จะเจาะให้4คู่เหมือนเดิมนะครับก็จะมี02นะครับ05นะครับ07แล้วก็90นะครับสำหรับเด่น0นะครับ สำหรับเด่น3ก็จะมี53นะครับ63นะครับ39นะครับแล้วก็13นะครับสำหรับเด่น3นะครับก็มี4คู่นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลก็จะมี4คู่นะครับก็จะมี33 00 66 และก็77นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดวันที่9นะครับกันยายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับแนวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับก็จะมี4คู่เหมือนเดิมนะครับก็จะมี563นะครับ009นะครับ753นะครับแล้วก็707นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดเด่นนะครับ4ตัวนะครับ4คู่นะครับ3ตัว4คู่นะครับก็สามารถเอาไปชมได้นะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับปกติแล้วก็ VIP นะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ